วิธีเสกเงินก้อนเล็กๆใน 7 วัน คุณอยากจะเรียนรู้วิธีเสกเงินสักก้อนหนึ่งใน 7 วันก่อนอื่นเลยนะครับ อาจารย์อยากจะบอกคุณนะครับว่า คุณจะต้องเข้าใจนะครับว่าจิตใจของคุณนั้นมีผลมากต่อการเสกสิ่งที่คุณต้องการในโลกทุกวันนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้เข้าใจเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า manifestation มากนักนะครับทุกคนก็ยังคงที่จะอยู่กับโลกแห่งเหตุผลมากเกินไปนะครับคิดอะไรเป็นตรรกศาสตร์หมดเลยนะครับซึ่งอันนั้นมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆของชีวิตคุณเท่านั้นเองนะครับวันนี้เนี่ยอาจารย์จะบอกคุณนะครับว่าการทำพิธีกรรมต่างๆในการเสกนะครับไม่ว่าคุณจะร่ายเวทชนิดใดๆก็ตามจิตของคุณถือว่าสำคัญที่สุดนั่นก็คือความตั้งใจนะครับความตั้งใจหรือ your will ความตั้งใจของคุณหรือ your intention ความตั้งใจของคุณแล้วก็สิ่งที่เราเรียกว่าโฟกัสหรือสมาธิคือเวลาที่เรากำลังจะร่ายเวทเพื่อเสกอะไรก็ตามแต่ในช่วงเวลานั้นถ้าเกิดว่าคุณอยู่คนเดียวนะครับแล้วคุณไม่ได้วอกแวกเนี่ยคุณก็จะมีสมาธินะครับมีสมาธิที่จะคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการคุณพร้อมแล้วยังที่จะทำการทดลองนะครับในการฝึกร่ายเวทนี่เรามาดูว่าสิ่งที่คุณต้องมีอะไรบ้างนะครับ คุณต้องการเทียนเขียวเนี่ยสักแท่งหนึ่งแต่ปกติแล้วอาจารย์ชอบจะใช้เทียนแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเทียนแบบนี้เนี่ย โอกาสที่จะเวลาตั้งเอาไว้แล้วเนี่ยนึกออกไหมว่ามันจะไม่ล้มนั่นเองนะครับทีนี้คุณอาจจะ ก่อนที่จะทำช่วยคุณทำในการเสกตอบคำถามตรงนี้เลยนะครับหนึ่งอาจารย์คะหนูไม่มีเทียนสีเขียวอาจารย์ตอบนะครับถ้าหนูไม่มีเทียนสีเขียวหนูต้องไปหาเทียนสีเขียวหนูต้องไปหาเทียนสีเขียวถ้าหนูไม่มีเทียนสีเขียวก็แปลว่าหนูแค่ไม่ต้องร่ายเวทมนต์อันนี้ก็เท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรยากคือแค่งั้นก็ไม่ต้องทำถ้าในกรณีอยากจะทำคุณสุภาพบุรุษครับคุณสุภาพสตรีคุณก็ต้องไปหาเทียนสีเขียว หนูไม่มีเทียนสีเขียวทำไงดีคะอะไรเงี้ยไปหามาอาจารย์เชื่อมั่นในความสามารถของคุณว่าคุณหาได้ตกลงก็มีเทียนสีเขียวหนึ่งเล่มนะถ้าใหญ่อย่างนี้สุดยอดคุณต้องการเหรียญหนึ่งเหรียญนะครับจะเป็นเหรียญบาทเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทได้หมดคุณต้องการเหรียญหนึ่งเหรียญเหรียญนี้ไว้ทำอะไรครับเดี๋ยวเราจะ สลักสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ของเงินบาทลงไปที่เนื้อเทียนนะครับเราจะสลักซิมโบลนะครับเป็นบาทลงไปที่ตัวเนื้อเทียนเพราะฉะนั้นคุณจะใช้เล็บคุณจิกหรือคุณจะใช้มีดเล็กๆขูดคุณจะใช้คัตเตอร์ขูดคุณจะใช้เหรียญขูดก็ได้แต่อาจารย์ไม่ใช้คัตเตอร์เพราะว่าคัตเตอร์ถ้าไม่ระวังเดี๋ยวบาดนิ้วได้ถ้าเป็นเหรียญก็ปลอดภัยกว่าก็ใช้เหรียญเถอะนะครับคิดว่าเราใช้เหรียญแล้วกันจากนั้นคุณต้องการ กระดาษนะครับคุณจะเป็นกระดาษ A4 ก็ได้คุณจะเป็นกระดาษครึ่ง A4 ก็ได้อาจารย์พับให้คุณดูนะแล้วแต่คุณชอบแล้วแต่คุณชอบเลยโอเคนะเราจะเป็นครึ่ง A4 ก็ได้ช่วยใช้กระดาษใบใหม่ๆหน่อยนะครับใบใหม่ๆที่ยังไม่ถูกการใช้มานะครับเพราะฉะนั้นตอบไปก่อนเลยนะครับว่ากระดาษ reuse ที่ใช้แล้วอย่าใช้เลยนะครับใช้กระดาษใหม่ๆสักใบหนึ่งคราวนี้คุณมีเทียนคุณมีเหรียญที่จะสลักละคุณมีกระดาษละอาจารย์แนะนำนะครับอันนี้แค่แนะนำนะครับใช้ ปากกาสีน้ำเงินถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปไม่ได้คุณจะใช้ปากกาสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวก็โอเคนะสีดำไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ก็อย่าไปใช้เลยนะครับที่สำคัญนะครับคุณจำเป็นที่จะต้องมี น้ำมันคราวนี้อาจารย์ขอบอกคุณก่อนนะครับว่าน้ำมันที่อาจารย์อันนี้อาจารย์ตั้งใจให้ความรู้คุณจริงๆน้ำมันเนี่ยเอามาทำอะไรเทียนอันเนี้ยเขาถือว่าเป็นเทียนที่ไม่สะอาดแม้ว่าคุณจะบอกว่าอาจารย์ไม่สะอาดได้ไงหนูซื้อมามีพลาสติกหุ้มด้วยต่อให้คุณแกะพลาสติกอันนี้ออกนะครับแกะออกแล้วจนกลายเป็นเทียนแบบนี้นะครับก็จะต้องถือว่าเทียนอันนี้เป็นเทียนที่ไม่สะอาดอยู่ดีนะครับเราจึงจะต้องชโลมด้วยน้ำมันผสมเกลือเล็กน้อยนะครับอาจารย์มีเกลือนะครับอาจารย์มีเกลืออยู่แล้วตอนนี้น้ำมันของอาจารย์เนี่ยได้ใส่เกลือลงไปเรียบร้อยแล้วคุณต้องการน้ำมันนี่น้ำมันอะไรนะครับจดคุณต้องการน้ำมันพืชครับปกติน้ำมันพืชก็มักจะกินได้ซะด้วยนะครับเช่นคุณต้องการน้ำมันมะกอกน้ำมัน อาจจะเป็นน้ำมันมะพร้าวน้ำมันพืชใดๆใส่เกลือลงไปนิดนึงคราวนี้อันนี้เป็นน้ำมันที่อาจารย์ใส่เกลือแล้วนะครับดูนะครับอาจารย์ก็จะแตะน้ำมันเห็นไหมครับแล้วชโลมน้ำมันนะครับจากกึ่งกลางครับขึ้นไปนะครับจนถึงไส้เทียนข้างบนและจากกึ่งกลางนะครับชโลมลงถึงใต้ฐานเลย นึกออกไหมครับถือว่าอาจารย์ได้ทำความสะอาดแล้วเท่ากับว่าเรา purify เราทำความสะอาดเทียนแท่งนี้เหมาะกับการใช้งานแล้วคุณจะไม่ชโลมน้ำมันไม่ได้นะครับเพราะว่า เทียนแท่งนี้ยังไม่สะอาดนะครับทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการแกะสลักลงไปนะครับคุณจะใช้เล็บของคุณก็ได้นะครับถ้าเล็บคุณยาวพอ ในตอนนี้อาจารย์ก็คงอยากจะสลักตัวนี้ใช่ไหมอาจารย์คิดว่าอาจารย์อยากจะสลักเครื่องหมายตรงนี้ลงไปใช่ไหมก็คืออาจารย์คงจะทำสัญลักษณ์เงินบาทลงไปนะครับที่ตัวเทียนนะครับอาจารย์ก็จะใช้เหรียญบาทนะครับ กดลงไปนะครับ นะครับกดลงไปนะครับรอยชัดมาก ว้าวสวยอ่ะโอเคตอนนี้คุณเห็นตัว B ไหม เห็นตัว B ใช่ไหมอาจารย์ก็ต้องขีดลงมา โอเค อาจารย์ทำสัญลักษณ์ตัว B นะครับแล้วมีรอยขีดชัดเจนมากนะว่าอาจารย์สลักเรียบร้อยนะครับสลักเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เท่ากับเทียนอันนี้เหมาะที่ใช้งานแล้ว เราก็เหลือขั้นตอนนะครับการขั้นตอนในการขอถูกไหมเราก็จะเขียนเงินสักหน่อยไม่ต้องโลภดีไหมงั้นวันนี้เราจะเอาน้อยๆนะเพื่อที่คุณจะได้รู้สึกมั่นอกมั่นใจว่าใน7วันนี้นะคุณจะได้ดีใจนะอันนี้วันนี้จะเอาน้อยๆเลยนี่วันนี้เอาน้อยๆเลย 9,000 บาท <laughs> คุ้มนะคราวนี้อาจารย์ก็จะใส่คาถาให้คุณหน่อยนะโอเคมาคุณก็จะนะก็เขียนลงไปนะครับแล้วก็เขียนคาถาสักหน่อยนะครับเขียนคาถาสักหน่อยใครที่ภาษาอังกฤษไม่ได้จบภาษาไทยไปนะครับ Money money I need come to me money come to me today today as I will นะครับตามที่ฉันตั้งใจ as I will so mote it be นะครับขอเป็นเช่นนั้นนี่คือคาถาของคุณนะครับใครที่ไม่ได้ภาษาอังกฤษนะครับเงินที่ฉันจำเป็นมาหาฉันเงินมาหาฉัน Money come to me today as I will เงินมาหาฉันตามที่ฉันตั้งใจขอจงเป็นเช่นนั้นนะครับได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม เยี่ยมมากไออันเนี้ยอย่าทิ้งนะเอาละก็ถึงขั้นตอนสำคัญนะครับจุดเทียนครับเทียนนี้เราทำความสะอาดแล้วนะครับแล้วก็จุดเทียนโอเค คราวนี้คุณจำได้ไหมที่ว่าเทียนนี้เราทำยังไงดีเราก็เอากระดาษใบนี้เนี่ยนะวางเอาเนี่ยทับไว้ก่อนเข้าใจปะทับไว้ก่อนทับไว้นะประมาณนี้ทับไว้จากนั้นคุณก็ต้องนั่งสมาธินะสัก5นาที5นาทีหลับตาตีต่างว่าคุณกำลังหลับตาอยู่นะครับจินตนาการนะครับว่าคุณได้เงิน 9,000 บาทเรียบร้อยแล้วรู้สึกมีความสุขผ่อนคลายสมมติว่า5นาทีผ่านไปสมมติว่า5นาทีผ่านไปนะคุณเอากระดาษใบนี้นะพับเข้ามาหาตัวเรานะทบที่1พับเข้ามาเห็นไหมจากนั้นหมุนไปพับเข้ามาหาตัวอีก พับเข้ามาหาตัวหมุนไปพับเข้ามาหาตัวปึ๊บเห็นไหมพับเข้ามาหาตัวตรงนี้มีช่องไหมมีช่องเอาเหรียญบาทที่คุณเมื่อกี้นี้สลักนะครับใส่ลงไปในช่องเห็นไหมใส่ลงในช่องแล้วใส่เหรียญบาทเมื่อกี้ลงไปแล้วนะในช่องนี้เห็นไหมพับเข้ามาหาตัวอีกครั้งหนึ่ง พับเข้ามาหาตัวอีกครั้งหนึ่ง คุณเห็นยังจากนั้นตรงนี้มันยังเปิดได้ใช่ไหมยังเปิดได้ใช่ไหมเราก็จะหยดน้ำตาเทียนนะครับเพื่อที่จะปิดซองซะเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยดน้ำตาเทียนโอ้หยดมาเลยหยดมาเลยสวยมากสวยมากหยดเขียวๆลงมาปิดเลยโอเคอาจารย์ทำการนะครับปิดผนึกด้วยนะครับน้ำตาเทียนนะครับระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วนะครับเอาเทียนนะครับตั้งไว้บนกระดาษทับไว้เลยนะครับทับไว้เลยคราวนี้นะครับเราเมื่อกี้ท่องมนตาไปแล้วยังเราก็ท่องมนตา3รอบจำได้ไหม Money money I need come to me money come to me today as I will so mote it be จากนั้นหาอุปกรณ์นะครับดับเทียนเอาหมดนี่นะครับไปตั้งไว้ครับไปตั้งไว้พรุ่งนี้นะครับจุดใหม่ท่องใหม่ Money money I need come to me money come to me today as I will so mote it be นะครับท่องใหม่อีก3รอบดับเทียนคุณจะต้องทำอันนี้นะครับติดต่อกันทั้งหมดรวมวันนี้ด้วยนะครับทั้งหมด5วันหลังจาก5วันแล้วคุณ5วันนะครับทำ5วันคุณ เอาอันนี้นะครับไปซ่อนไว้ได้ 9,000 บาทหรือมากกว่า 9,000 บาทเยอะๆเมื่อไหร่กลับมานะครับเอาเงิน1บาทไปบริจาคแล้วซองนี้ฉีกแล้วไปทิ้งซะเพื่ออะไรรู้ไหมทำไมต้องฉีกเพื่อที่ว่าคุณจะได้มาจุดเทียนเพื่อขอเงินครั้งต่อไปนะครับอันนี้ออกไม่ได้นะครับเพราะว่าปิดผนึกไปเรียบร้อยแล้วเอาละมาถึงตรงนี้แล้วมาพิสูจน์ดูว่าภายใน7วันคุณได้ 9,000 บาทหรือเปล่า Somebody นะครับบางคนเนี่ยขำๆบอกอาจารย์หนูขอไป 9,000 แต่ว่าหนูได้มา 36,000 หมายความว่าไงอาจารย์ไม่ได้หมายความว่าไงแปลว่าคุณได้มา4เท่า <laughs> นี่เป็นการร่ายเวทนะครับเสกเงินที่ ง่ายดายนะครับอาจารย์ไม่ต้องการให้คุณโลภเลยให้คุณขอเนี่ยแค่ 9,000 แต่ปกติเนี่ยจักรวาลให้ความใจดีอะไรบางอย่างนะขอ 9,000 มักได้มากกว่านั้นนะครับขอแค่ 9,000 มักได้มากกว่านั้นพอได้แล้วนะครับ 9,000 หรือมากกว่านั้นก็นำซองนี้ที่ไปซ่อนไว้นะครับแกะออกเอาเงิน1บาทนะครับไม่ต้องขี้เหนียวเลยนะครับไปบริจาคตามตรงตามตู้เลยซะดีๆนะครับบริจาคไปฉีกกระดาษแผ่นนี้ทิ้งขยะไปและคุณก็พร้อมแล้วนะครับที่จะทำวิธีนี้ขอเงินก้อนต่อไปที่คุณจำเป็นนะครับคุณสรัญญาว่าขอแค่ 9,000 เหรอคะจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์อยากให้คนที่ยังไม่คุ้นเคยไม่มีประสบการณ์กับการร่ายเวทเนี่ยขอก้อนเล็กๆเพื่อที่เวลาได้จะได้มั่นใจว่าอ๋อหนูทำพิธีแล้วหนูได้คุณจะได้เกิดความมั่นใจก็เลยให้ขอเล็กๆไงถ้าคุณขอเยอะๆนะคุณขอเยอะเกินไปพอคุณไม่ได้ครั้งหนึ่งคุณจะพูดว่าอะไรเห็นไหมล่ะว่ามันไม่ได้ผลคุณก็จะเสื่อมศรัทธาเร็วเกินไปแล้วก็ อาจารย์คาดหวังนะครับ expect miracle ว่าถ้าคุณตั้งใจทำเวิร์กช็อปที่อาจารย์มอบให้กับคุณด้วยจิตที่คุณจดจ่อนะครับตอนที่คุณทำนะครับหลังจากทำเสร็จแล้วให้คุณผ่อนคลายทำเสร็จแล้วให้ผ่อนคลายแล้วคุณก็จะมีผลลัพธ์นะครับภายใน7วันทำติดต่อกัน5วันนะแล้วเอากระดาษใบนั้นที่ลนด้วยน้ำตาเทียนแล้วไปซ่อนได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับด้วยเวลาเพียงเท่านี้ I love you นะครับ I love you สวัสดีครับ